อ่านขึ้นให้เคเปิด เนี่ยเนี่ยตัวโยนมาแล้วเนี่ยเตรียมดิ
ขึ้นหน้าโกเลยขึ้นหน้าโกเลยอาร์ขึ้นหน้าโกเลย
ตัดหน้าอาร์ตตัดหน้า
เอ้าเดี๋ยว
โอ้ยพี่อาจนี่สุดยอดอะพี่อาจสู้
เอาบอลหน่อยเอาบอลหน่อย
อัดสู้อัดสู้
มันกันน้อย
เอามากัน
ยิงยิงยิง
ได้ฉายา
ไปยุ่งยิงไปยุ่งยิง ทำไมอ่ะยิงไปแล้ว
จะท้ายคือมังกรน้อยอะสิ
ว้าว ชิเมโจได้
ไซมากไปไหม
ยิงไปแล้ว
ไล่บอลหน่อย ไล่บอล
ยบยบจัดไป
เบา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 เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โทษโทษโทษครับ
ใจเย็นใจเย็น
ขอโทษหายกัน
อาสู้ๆอาสู้
อัดไปตาตัดหน้าอัดไปไปกลาง
นี่มีตัวเปิดอยู่ว่าพัดเขาเปิดได้เตรียมโฉบได้เลย
ไอ้พัดหน้าเลย นั่นแหละ
ลงเช็ดทีเดียว
เบาเบาเบา
เขียวได้เขียวได้
เบา
อาร์ตอาร์ตระวังชักเท้าเวลาชักเท้าระวัง
เฮ้ยเอารีบแบบเต็มเสียง
อย่าค้าง
โอ้
อัดไปอัดไปตัดหน้าไป สวยพี่ต้น
เอาเสียงออกจากรอ
แรงได้
โอ้
ตัดเลยอัด
โอ้
เราจะจับแบบเข้าสักลูกไหมเนี่ย
โอ้
เพื่อสิ่งนี้
เอาเอาเอาสาวได้ไหม
เอาสาวด้วยไหมเฮ้ยเสียงติดอยู่
ต้นลงไปหน่อยดิต้นกลาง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 
โอ้ โอ้
เบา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 เขียวได้เขียวได้เขียวได้
โอ้
รอจังหวะเข้าใช่ไหมเนี่ย
ไม่มีพลัง
หมดแล้วล่ะเมมอะ
เสียงมาจากกำบัง
ต้องออกมาจาก
หนังอาไปหน่อย
ไปครับ
โอเค
กดเขียวกด
กดแล้วนี่เลย
อันนี้ห้านาที